Just a minute more of your time. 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 Mm.
เออเซิร์ฟก็เปิดไวเกิน <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับ HacLiT อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Zenless Zone Zero นะครับผมเนาะวันนี้เราจะมาเปิด gacha แอนบี้กันนะครับ เนาะนี่มาแล้ว gacha แอนบี้นะเออแอนบี้โซเดอร์สูนะครับเนาะก็เป็นร่างใหม่นะร่างห้าดาวนะครับ บางคนก็จะบอกพี่อันนี้ไม่ใช่ร่างใหม่ อันนี้คือร่างเก่าร่างใหม่คือแอนบี้สี่ดาวเออคือเข้าใจครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงตามเกม มันเปิด gacha มา มันคือร่างใหม่ อ่ะให้ให้ตาม gacha นะ เออ ให้ให้ตาม gacha ที่เกมมันปล่อย เออ ก็คืออันนี้มันร่างใหม่ที่เราจะได้เล่นกันนะครับ แล้วก็ตู้ที่ rerun มาในรอบนี้ครับ ก็เป็นเบอร์นิสนะ ก็ถือว่าเป็นตัว Anomaly ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเนาะแล้วก็มี W Engine ที่ผมรู้สึกว่า W Engine ของ เอ็น บี เนี่ยคือค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับ แล้วก็ให้เป็น crit dam ด้วยนะ อืม เพราะว่าเติบโตเป็น เติบโตเป็นอะไรอะแปลว่าน่าจะเติบโตเป็นคีป่ะ
命令を待つわ。
นี่ไงโอ้อัพเป็นคีอันนี้ก็คีอันนี้ก็คีนะครับ เนาะแล้วก็จะมีคีโอ้โหแล้ว crit damage เยอะจัง แปลว่าเราหาทำทำแค่คีก็พอเนี่ยทำแค่คีแล้ว crit damage เยอะมากนะครับ
アンビナンバーゼロご。
นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
私は勝者に尻尾を振るのさ。
อีกตัวหนึ่งที่มาสี่ดาวตัวใหม่นะครับเพอร์ค่านะ เออ ซึ่ง โอ้ตัวนี้อยากได้เหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูของเมื่อวานก่อน ไอ้ของวันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีคนโหวตไว้ว่ายังไงบ้างนะ ตรงนี้นะครับก็คือตรงที่เราเปิดให้โหวตนะครับเนาะในรอบที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนค่อนข้างที่จะ อ่าครึ่งครึ่งนะ เกือบครึ่งครึ่งกันนะครับ ที่แบบจะไปแอนบี้กับเพอร์ค่าเนาะนะ แล้วก็มีอีก คนส่วนมากเลยนะครับ ที่จะไปอยากได้ทั้งสองตัวแหละนะ เออ เพราะว่ามันก็ เออคือเปิด gacha มันเป็นตัวสี่ดาวก็อยากได้ทั้งคู่นะครับเนาะ เออ แต่ว่าผมถามว่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษนะ ก็ ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะตอบมาว่าอยากได้ทั้งคู่ โอเค ก็ประมาณนั้น
命令を待つわ。
นะ เดี๋ยวเราไปลองตัวก่อนไหม วันนี้ผมมีประมาณร้อยกว่าโลนะครับร้อยหกสิบ เลยมั้ง เออ นะ แล้วก็มี อ่านี่ไง ชิงชิงเปิดดาบ นี่อันบี้ หรือเราจะไปลองตัวก่อน เราไปลองตัวก่อนแล้วกันนะ เออแล้ว
アンビ
แล้วเราค่อย
ナンバーゼロご。
เราค่อยไปลองเล่นกัน เอ้ย เราค่อยไปกด gacha กัน โห แล้วมาพร้อม W Engine ของตัวเอง โอเค Soldier Soldier Zero นะครับ แอนบี้นะ ก็จะเป็นตัวจู่โจมรุนแรงนะครับ ทำสัญลักษณ์ Silver Star เนาะ บนเป้าหมาย โอเค สะสมได้สามแต้มนะครับ สะสมได้สามชั้น อ่า แล้วก็สร้างความเสียหายไฟฟ้าแก่ศัตรู ก็คือเราต้องตีไปเรื่อยๆก่อน อ่า ให้ stack มันติด อ่า นี่คือติดแล้วนะ โอเค แล้วให้เต็มครับ แล้วก็กด skill ได้เลยสามครั้ง จะเสียหรือไม่เสียก็ได้นะ กดไปเลย โอเค ต่อมาเมื่อมีพลังงานมากพอให้กดค้างนะครับ ก็คือจะเติมแต้มจนเต็มเลยนะครับ เติมไอเนี่ย เติม stack เต็มแล้วก็เราก็กด อืมอืมอืมพุ่งไปเลย
あなた代償ね。大抵。
โอเค อ่า เมื่อทำติดต่อกันสามครั้งเรียบร้อย ความเสียหายนี้จะถูกมองว่าเป็น after shock นะครับ อ่า เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เล่นยากนะ ก็แค่ทำ stack ให้เต็ม แล้วก็กด skill ทั้งหมดสามครั้งนะครับ ก็จะเป็นการรีด damage ได้อย่างแรง นี่ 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 แล้วคือมันเล่นกับพอค่าได้ไง พอค่ามันเป็นตัวที่แบบ after shock เหมือนกันครับ
いい戦術。
คือตัวใหม่สามตัวที่จะมาเนี่ยคือ after shock หมดเลยนะ อ่า หมายถึงแอนบี้โพค่าแล้วก็ทิกเกอร์นะครับ
そんな厄介な獲物か？
เป็นตัวที่จะมาเล่นด้วยกันได้หมด อืม อืมอ่ะกด ulti ulti คืออ่าแรงเกิน หายเลย
はいはい。
ไหนลองโพค่าหน่อย
ラジャー。
โอเคเนี่ยอืม
あなたの代償ね。
อ๋อ เวลาเรากด skill โพค่าจะมาช่วย โอเค เราก็มาเล่นโพค่า แล้วก็เติมแต้มให้เต็ม อ่า แล้วก็
たっぷり遊んでおくれ。
チャンス。
ฟึบฟึบฟึบ
自業自得ね。
อืม โอ้โห มันเล่นกับ มันเล่นกับ damage ใหม่นะ ก็คือ damage aftershock ประมาณนั้นนะสำหรับแอนบี้นะครับ แล้วก็เพอร์ค่าด้วย ซึ่งเดี๋ยวเพอร์ค่าค่อยไปลองเล่นกันเองดูแล้วกันนะครับ มันเป็นตัวสี่ดาว โอเคมา รอบนี้เรามาเปิด gacha กันนะครับ คือผมไม่รู้จะไปเปิดตรงไหนแล้ว ก็มาเปิดที่หน้า อ่า ร้านวิดีโอเราเนี่ยแหละนะครับ เนาะ โอเค ก็ธรรมเนียมเราเหมือนเดิม สิบ roll แรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป มีอยู่เยอะบอกเลย โอเค ยังไม่มานะ ขอเพอร์ค่ามาก่อนได้ไหม มาแล้วสี่ดาว มาแล้วหนึ่งตัว อ้าว มาแล้วเพอร์ค่า ต่อไป roll ที่ยี่สิบไป เสียวๆหลุดนั่นเนี่ย โอ้โห ม่วงออกกันเดียว แล้วเป็น W Engine ของใครเนี่ย ถ้าผิดปกติ ของ เอ็น บี เอ้ยไม่ใช่ของ เอ็น บี ของของลุงนี่หว่า เออ มัน มันของลุง โอเค โลที่สามสิบครับ อย่างนะอย่างอย่างอย่าง อ่าอุ้ย เอ สอง มาแล้วโพค่าหนึ่ง ไม่มา โอเค โลที่สี่สิบ ก็ยังก็ยัง โพค่าโพค่าโอ้โหพี่หมีไม่เอา โพค่าได้ตัวเดียวเองนะตอนเนี้ย ออกยากจังอะ ออกยากกว่า ไอ้นี่อีกโอ้โหพี่หมีมาอีกแล้ว โอเคโลที่ เท่าไหร่วะหกสิบเหรอ หกสิบครับ หรือเจ็ดสิบ ไม่รู้ โพค่า เออโพค่ามาแล้วตัวสองนะครับโอเคโล เจ็ดสิบอันนี้เจ็ดสิบ ก็ยังยังยัง แหมเจ็ดสิบก็ยังไม่ออกนะ โอเคโลที่ แปดสิบนะครับโหลึกด้วยลึกด้วย มาแล้ว ตึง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  อ่า Shining Orders แล้วตัวแรกเลยเหรอ มาเลยไหม
あなたのためなら
โอ้โห
頑張れる。
อย่าว่างั้นงี้นะ เซียนเกินมือพี่เนี่ย โอ้แล้วเพอค่าแถม สุดยอด เออมาแล้วครับ ต่อไป W ไหมคือ W อะผมอยากได้มากเลยอะคือมัน ไหนๆก็ตัว damage แล้วอะคือผมเป็นพวกที่แบบ ถ้าเจอตัว damage ผมจะชอบเปิด W Engine ให้เออแต่ตัว sup นี่โรคจิตบ้าอะไรไม่รู้ไม่ค่อยเปิดให้โอเคก็เรามีอันนี้อยู่สิบห้าหรือไม่แรกดีวะ <laughs> เออ คือมันก็มี N W อันอื่นใช้ได้อยู่มั้ง ไม่ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าแรกมาเหอะเออ โอเคก็เดี๋ยวขอดูตัวกันนี่เลยมายืนเล่นเลย นี่ นี่นะครับ แอนบี้ นี่ก็เดินในเมืองเนาะ ค่อนข้างดูแตกต่างจากแอนบี้ร่างสี่ดาวมากนะ เนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสี่ดาวอ่าแต่ขนาดทรงตัวยังเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมิดชิดหน่อยเนาะ เออ แต่อันนี้ก็จะเปิดเผยมากขึ้นนะครับ นี่ ชุดประมาณนี้เนาะ ก็ทำให้น้องดูแบบมีเสน่ห์มากขึ้นนะ เออ นะครับ แล้วก็เพอร์ค่า เพอร์ค่า นี่ โอ้โห เป็นตัวละครสี่ดาวที่แบบมี พี วี เป็นของตัวเอง <laughs> ตัวอื่นมีปะวะ ไม่น่ามี มี มี มีอาจจะมีแหละ แต่มีไม่ได้ ไอ้นี่มั้ง เออ <laughs> สาย furry <laughs> เออ นะครับ เพอร์ค่าประมาณนี้เนาะ ขนาดผมแบบไม่ได้สาย furry นะ แต่ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เออ นางน่ารักดีนะครับ ในเรื่องก็แบบกับเบอร์นิสก็คือแบบ <laughs> น่ารักมากอะ โอเค ก็เดี๋ยว ผมแถมให้รายการที่จริงผมอยากจะเก็บไว้ไปเปิด trigger นะครับ แต่ว่า อ่ะ เปิดให้มันพอใจเนี่ยแหละนะ เออ โอเค ก็ อ่า trigger มา patch ครึ่งหลังนะครับ แล้วก็ดิฟผมเห็นแล้วใน patch หน้านะครับ ก็จะมีวิเวียนนะครับ แล้วก็ฮิวโก้นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดไหมนะ วิเวียนนะนะ แต่ว่าฮิวโก้น่าจะเปิดนะครับ มันเท่มากอะใช้เคียวน้ำแข็ง เออ นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นไงนะ โอเค มา ไปเปิดต่อ W Engine โอเค เหมือนเดิมสิบโลแรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป มาแน่นอน ทรงนี้ เฮ้ย แล้วมาจริง กูพูดเล่น กูพูดเล่น โอ้โห ยิงเกมเหรอเอ้ย ผมแค่แบบมองเห็นว่ามันมาช้าๆ ผมก็แบบ เอ้ย มาแน่นอน เออ แม่งมาจริง โอ้ ตกใจนึกว่าของ S นี่ไง เฮ้ย เกินไป เกินไป เฮ้ย อันนี้จริง อันนี้เกิน คือ soft pity ของตู้อาวุธมันคือแปดสิบครับ มันไม่ใช่เก้าสิบของเหมือนไอตู้ไอตัวอะไรวะ ของตู้ของตัวละครอะอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วไม่ให้ผมรักเกมนี้ได้ไง คือผมบอกเลยนะ อัตราการหลุด rate ของผมในเกมนี้เนี่ย แม่งแบบ ถ้าให้พูดก็คือหลุดไปแค่สองตัวเองมั้ง ตั้งแต่เล่นมานะ เออ แล้วเพชรผมเหลือเยอะมากอะ เอ็น บี number select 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 โอเค เอาใส่เลย นี่ครับ เรียบร้อย W Engine เปิดด้วย คือหมดคำจะบรรยาย พูดอย่างนี้แล้วกัน หมดคำจะบรรยายแล้ว คือ อยากเอาดวงตรงเนี้ยไปให้กับ Star Rail บ้างเพราะว่า Star Rail กูก็อยากเล่น เออแต่ว่าเกมนี้คือไม่รู้จะพูดไงแล้วอ่ะเออนะครับโอเคก็ถือว่าวันนี้
命令を待つわ。
ผลประกอบการดีมากๆนะครับ
ナンバーゼロ。
ดีแบบดีดีมากเลยอ่ะมีรางวัลความเชื่อใจด้วย
命令を待つわ。
อ๋อใช่ถ้าเราได้แอนบี้ถ้าเรามีตัวแอนบี้เนาะเราจะได้ไอ้นี่เลยครับเพราะว่ามันทับกันเป็นวอลเปเปอร์แอนบี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีเนื้อเรื่องแล้วก็ที่ผมอยากจะดูเนื้อเรื่องอีกคนหนึ่งก็คือ ไอ้เพอร์ค่านี่แหละมันไปอยู่กับ <laughs> ไปอยู่กับ Son of Calydon ได้ไงวะเออไปอยู่กับกลุ่มนี้ได้ไง นะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูในเนื้อเรื่องนะครับโอเค
命令を待つわ。
mark ไว้เลย
画力。
แล้วก็เพอร์ค่า เมื่อกี้เลื่อนเจอละ
私は勝者に尻尾を振るのさ。
เรียบร้อยนี่นะครับ เดี๋ยวมีไฟด้วยเหรอโอ้โหแล้วกูสึกโฟกัสอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองปิดปะเปลี่ยนหน้าก่อน นี่นะครับ นี่น้องแมวยั่ว นี่ประมาณนี้นะครับโอเคแอนบี้ ฟึบ ทำไมแอนบี้ดูไม่ค่อยต่างอะไรมาก ทำไมเปลี่ยนหน้าตรงนี้มันไม่ค่อยต่างอะไรมากวะเออประมาณนี้นะครับเนาะ เออ <laughs> ไม่ได้ดู มีลูกเล่นอะไรเยอะถ้าอีฟลินมันอย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ยอีฟลินมันยังมีแบบเนี้ยเออ เนี่ยมันจะมีท่าแบบเลื่อนมา skill มันจะไม่เหมือนกันนะ เออแต่ทำไม เอ็น บี มัน เหมือนกันหมดเลยวะก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอ้ถือว่าวันนี้ผลประกอบการค่อนข้างโอเคใช้คำว่าโอเคเลยนะเออใครจะไปคิดว่ากูจะได้สิบโลอีกแล้วเนี่ย เออแถมไม่ต้องเสียเพชรเยอะด้วย <laughs> เหลือเหลืออีกบานเลยเนี่ย ดูดิเนี่ยเหลืออีกบานอ่ะได้อีกโลนึงอ่ะเออนะครับก็เก็บไว้ตู้หน้านะเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีบางบูด้วยไหม มีบางบูใหม่ไหม ไม่มีนะ อ่าไม่มีนะครับเพราะว่าบางบูดู <laughs> ดูดู gacha บางบูดิโคตรเยอะ นะเออโอเคก็ ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจากโอเคครับก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิด gacha แอนบี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้ตัวที่อยากได้กันนะเออสำหรับผมก็ถือว่าได้ครบนะครับแต่ว่าเพอค่าอยากจะได้อีกสักสามตัวเนาะเพราะว่าจะได้ครบ สี่ หก อะไรประมาณนั้นนะครับเออก็เดี๋ยว อาจจะไม่ได้มีกฎนอกรอบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้า ในตู้ trigger เพอร์ค่ามาด้วยก็เดี๋ยวกะว่าจะไปกดด้วยนะครับอืมนะ <laughs> คือ trigger กดอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้มันมาเป็นตู้ในตู้เพอร์ค่าไอตู้ trigger ด้วยเพอร์ค่านะเออแต่ไม่น่าใช่เร็วๆนี้นะครับอาจจะไปตู้อ่าในถัดไปถัดไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่าถือว่ามีก็พอใจแล้วนะครับสำหรับเพอร์ค่าเนาะเออแล้วก็ อ่ามีแอนบี้ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว W Engine ก็ได้ครบนะครับต่อไปตู้หน้า trigger เราเจอกันนะครับผมใน part หน้านะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาแล้วใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย